ผัวตายเมียตาย กลับไปถึงบ้าน บ้านก็โทรมแบบไม่มีเงินซ่อมบ้าน แล้วก็แบบไม่รู้จะทำไง เดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้า ขโมยของ ขโมยให้คนเห็นเลยนะ เพื่อจะได้โดนจับ เพราะกูอยากเข้าคุก เพราะมีความรู้สึกว่ากูอยู่ในคุกเนี่ย อย่างน้อย ๆ กูก็ น้านึกออกไหมคนญี่ปุ่นเนี่ย
มีเพื่อนมีเพื่อน
เออ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นคนที่แบบ บ้านเบิ้นอะมันก็อยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้ ใช่ไหม มันไม่ได้แบบคอมมิวนิตี
อืม
ใหญ่ บอกอยู่แล้วมันเหงา บางทีมันแบบ โอ๊ย แบบเงินก็ไม่ค่อยจะมีใช้ บ้านก็โทรม แล้วก็ที่สำคัญคือแบบกลับเข้าไปก็เจอสภาพแบบเจอแต่รูปผัว ตายไปแล้วแบบเหงาแบบ อะไรเงี้ย เฮ้ย กูไปอยู่คุกก็ได้วะ ช่างแม่ง นะ ก็ขโมยของในห้าง แล้วขโมย ขโมยแบบขโมยให้เห็นเลยนะ สมมุติหยิบของเข้ามา หยิบ ไม่ได้ขโมยอะไรเยอะนะ หยิบปากกา ปากกาที่แม่งวางขายอยู่อะ หยิบแล้วก็เขียน ๆ แล้วใส่กระเป๋า แล้วก็ยืนอยู่อย่างงั้นน่ะไม่ยอมไปไหน เพื่อจะให้ เพื่อจะให้ รปภ. มาจับมันส่งตำรวจ อืม คือ ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะ คือตำรวจก็ต้องจับอะ เพราะว่าคุณขโมยของอะ เออ ก็แบบ เออ ถามว่าทำไมไม่ขโมยอะไรที่มันดูแพง ๆ วะ ทองเทิง <chuckles> ม ม ไม่ ผมไม่ได้สัมภาษณ์เขานะ ผมอ่านจาก อ่านจากใน ใน เอ่อ ตอนที่ไปญี่ปุ่นอะ เออ อ่าน ก็เนี่ยขโมยเพื่อจะอยากให้ตำรวจจับเข้าคุก ทีนี้โอเค ในเมืองไทยคงไม่มีใครอยากติดคุกหรอกคุณนะครับ ทีนี้กลับมาประเด็นที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือ ก็ต้องไปดูอะนะครับว่า อะไร อ้อ อีกอันหนึ่งขอพูดเรื่องเนี้ย ขอพูดเรื่องนี้นะ น้าจะเห็นได้ว่าทักษิณเนี่ยเขาอ้างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเลยนะ
อืม
ลูกเขาก็อ้าง คือ สอง วันเนี้ยเราจะได้ยินคำเนี้ย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมตีความอีกแบบหนึ่ง ขออนุญาตไม่พูดในนี้แล้วกันครับ ผมตีความอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง มันก็มีคนไปมองว่า ดีล ดีล โอเค อันนี้ผมพูดจริง ๆ ต้องให้ไปถอดความในเชิง เราเรียกว่าเป็น political rhetoric นะครับ Rhetoric มันแปลว่าพวกวาทวิทยานะครับ เอ่อ พวกเนี้ย คือต้องไปดูว่าเวลาพูด พูดในบริบทไหน พูดอะไร ตอนไหน อย่างไร แล้วมันตีความยังไง เพราะว่าเวลามันพูดอย่างเงี้ย บางทีมันตีความสวิงขึ้น หรือว่ามันพูดเพื่อจะเป็นการ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Satire อะ Satire แปลว่าแดกดันหรือเปล่า Satire แปลว่าแบบเสียดสีหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ sincere นะครับ Sincere or Satire อะ บางทีคำพูดเดียว อย่างเช่น ผมพูดอะ "โอ๊ย น้าวันนี้แบบหล่อสัสเลยมึง เงี้ย มึงคิดว่ากูชมมึงไหมอะน้า" อย่างเงี้ย
<chuckles>
อะนะ โอ้โฮ แบบน้าแบบมึงแต่งตัวอย่างเงี้ย โอ้โฮ มึงแบบโคตรเหมือนแบบสีเทาเลยมึง รู้จักสีเทาไหมน้า
รู้รู้รู้
สีเทา เออ สีเทาตายไปแล้ว
ดาวตลกดาวตลกอืม
เออ อย่างเงี้ย คือเราพูดรู้อะ คือคำพูดดูเหมือนแบบ ดูเหมือนชมอะ แต่แบบน้ำเสียง บริบท การเปรียบเทียบ อะไรประมาณเนี้ย สิ่งเหล่าเนี้ยผมพูดได้เลยว่าในเชิง Rhetoric นะครับ คนที่เรียนทางด้าน Rhetoric เนี่ย เขากำลังไปตีความอยู่ว่าคืออะไรนะครับ คือจะเห็นได้ว่าแพทองธารพูดถึงเรื่องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ที่ทรงอภัยโทษ ลดโทษทักษิณให้เหลือ หนึ่ง ปี คำพูดนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่า เขากำลังตีความกันอยู่ในเชิง เอ่อ พูดง่าย ๆ คือวาทะ ใน ในเชิงการเมือง ในเชิง เอ่อ พูดง่าย ๆ คือมันมีคนตีความอยู่กัน เดี๋ยวก็อาจจะมีคนเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ แล้วขณะเดียวกันทักษิณก็ เขาก็พูดนะ ทักษิณก็พูด แล้วเขาก็บอกว่า เหมือนกับแบบเขาพูดเหมือนจิตร ภูมิศักดิ์เลยอะ คุกขังเขาได้ แต่ขังเสรีภาพทางความคิดเขาไม่ได้
<chuckles>
เขาพูด เขาพูดประมาณเนี้ย แต่ไม่เพราะแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเออ
เออเขาพูดประมาณเนี้ย แต่ไม่เพราะแบบเนี้ย เขาพูดแบบเนี้ย เอ่อ คุณ คุณสัน คุณสันรัตน์เหรอ คุณสัน คุณสันรัตน์ อ่านว่าอะไรไม่รู้อะ สันรัตน์ใช่ไหม ศูนย์รัตน์เหรอ ซันรัตน์ ไม่รู้อะ Anyway ก็นะ คุณ คุณคิดแบบผมไหมล่ะ คือไม่ใช่ผมคิดคนเดียวนะ ผมพูดเรื่องเนี้ยกับหลายคนเลยนะ เอ่อ แต่ว่าผมคิดตั้งแต่ ตั้งแต่เขาพูดแล้วล่ะ แต่ว่าทักษิณเนี่ยเขาพูดอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า "โอเค ก็กลับมาครั้งเนี้ยผมก็ยังแบบ โอ้โฮ มุ่งมั่นทำดีนู่นนี่นั่น นี่นั่น นี่นั่นนู่น อะไรก็แล้วแต่" แล้วก็คำพูดของเขาที่พูดเนี่ย เป็นคำพูดที่ รู้สึกเขาขึ้นเฟซบุ๊กนะ เขาไม่ได้พูด เขาขึ้นเฟซบุ๊ก
ใช่ทีมงานส่งไปอืม
ผมก็เลยเข้าใจว่า เฟซบุ๊กนั้นเนี่ย เฟซบุ๊กนั้นเนี่ย มันเป็นเฟซบุ๊กที่ผมเชื่อว่าเขาทำไว้เตรียมไว้แล้ว
อืม
เพราะเขาคงมาเขียนบนนั้นน่ะไม่ได้ เพราะว่าตอนเข้าไปในบนศาลเนี่ย มันเอาเครื่องมือเข้าไปไม่ได้ มันเข้าไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเหมือนกับแบบ เหมือนกับเพลงที่ ใคร ใครที่เคยฟังเพลงของ เอ่อ คาราวานนะครับ ตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่า ๆ ที่มันเป็นเพลงชื่อ จิตร ภูมิศักดิ์อะ คุกขังฉันได้แต่หัวใจอย่าปรารถนา ไป ไป ผมจำเพลงนี้ได้ เพราะว่าสมัยก่อนพี่ ๆ ผมอะก็ฟังเพลงพวกจิตร ภูมิศักดิ์ อะไรพวกเนี้ยนะครับ คุกขัง คุกขัง ฉ